สวัสดีคอฟุตบอลทุกท่านครับ วันนี้ หนึ่ง ตัวหน้าลุยหน้าช่อง YouTube เหมือนเดิมครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ มองไปที่คู่ของทางด้านบอร์นมัธนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับด้วยผลงานของทั้งคู่แล้วกันนะครับนะทางด้านบอร์นมัธเองนะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าบุกไปเยือนทางด้านของนิวคาสเซิลครับถล่มนิวคาสเซิลไปได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านี้ไปยันเสมอกับทางด้านของเชลซีได้อีกครับที่สองต่อสองครับอยู่ในทรงบอลที่ ห้า นัดเนี่ยนะครับชนะ สาม เสมอ สอง อยู่ในทรงบอลที่ค่อนข้างดูดีเลยครับแล้วก็ เอฟ เอ็น ล่าสุดครับเพิ่งเปิดบ้านถล่มทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้ถึง ห้าประตูหนึ่งด้วยกันครับอยู่ในทรงบอลที่ตอนนี้ครับเป็นชัยชนะซะส่วนใหญ่ครับค่อนข้างแพ้ยากณตอนนี้มากๆครับและจบสกอร์เนี่ยได้แทบทุกนัดเลยครับส่วนทางด้านทีมเยือนเองครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ผลงานตอนนี้จาก ห้า นัดครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่งครับเสมอในการที่เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะครับนะแล้วก็นัดล่าสุดเลยครับเปิดบ้านเฉือนชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมาได้ครับที่สามประตูสองครับด้วยฟอร์มของทั้งคู่ครับดูดีด้วยกันทั้งคู่ครับตอนนี้เนี่ยเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับส่วนทางด้านของนะครับทีมมาเยือนอย่างทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยอยู่อันดับที่สามนะครับอันดับที่สามครับมีอยู่ สี่สิบสี่ แต้มครับแล้วก็อันดับที่เจ็ดนะครับเจ้าบ้านมีอยู่ สามสิบเจ็ด แต้มห่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรครับถ้าวันนี้นะครับนะจะมองในมุมนะครับสำหรับตารางคะแนนครับผมจะมองว่านะครับทางด้านทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนั้นน่าสนใจมากกว่าครับเพราะว่าถ้าชนะนัดนี้ได้นะครับนะก็จะขึ้นไปแซงอาร์เซนอลนะครับที่อยู่อันดับ สอง แทนได้เลยนะครับคู่นี้นะครับการันตีให้แล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์บุกไปครับจะมี สาม คะแนนเป็นอย่างน้อยครับแล้วก็จะเพิ่มนะครับนะอีก หนึ่ง ลูกหรือไม่ก็ สอง ลูกให้เห็นได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกครอบครัวผมนะแต่ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับนะตามเข้ามาเจอกันต่อได้ในแก๊งบ้านบอลครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าหนึ่งไม้ม่วงนะครับสามารถรับเสื้อทีเชิ้ตฟุตบอลนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อนะครับย้อนยุคก็ตามนะครับหรือว่าในยุคปัจจุบันก็ตามนะครับสามารถเลือกไซส์เลือกสโมสรได้เลยครับตามเข้ามาเจอกันต่อในแก๊งบ้านบอลสวัสดีครับ